สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาทำรายการรายการใหม่ไปซึ่งเรากำลังหาคอนเทนต์ลง YouTube ใช่ไหมซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรไปเราก็เลยต้องหาอะไรที่แบบเราทำทุกวันอยู่แล้วแล้วเราก็แบบเป็นเรื่องที่เราอยากพูดอะ เราก็เลยทำรายการนี้ไปซึ่งชื่อรายการก็อย่างที่ทุกคนเห็นในไตเติลนะครับว่ามันจะชื่อรายการ <laughs> ชื่อรายการว่าอะไรเดี๋ยวกันนะ กินข่าวเล่าเรื่องเออกินข่าวเล่าเรื่องนะครับก็จะเป็นการนั่งกินอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็มานั่งคุยกันวันนี้เรามีประเด็นมาคุยกันนะทุกคนเราไม่ได้แบบอยู่ตั้งกล้องแล้วแบบอยากกินนะเว้ยแต่ว่าทุกอย่างเราก็พยายามจัดให้แบบเออมันอยู่ใน position ที่แบบต้นไม้ต้นไม้มันนี่ไง เออจะได้แบบลมเลื่อนหยุด เออจะได้แบบดูดีเออนี่เราก็แบบพยายามจัดน่าจะโอเคทุกคนเนาะ โอเคแหละอ่ะฟึบเดี๋ยวนิดนึงโอเคครับวันนี้เราก็จะมานั่ง กินข้าวนะครับแต่จริงๆก็ไม่ใช่เรื่องข้าวเพราะว่ามันยังไม่เย็นมากนะครับแต่ว่า จะเป็นปูไข่ดองนะทุกคนซึ่งจะบอกว่าเจ้านี้นะครับผมสั่งมารอบที่สองนะครับรอบแรกก็สั่งมาตั้งนานแล้วอันนั้นก็คือกินคนเดียวเลยเว้ยสั่งตอนนั้นมีปูไข่ดองจัมโบ้มีกั้งมีกุ้งครับแบบดองน้ำปลารอบนี้เราเลยสั่งแบบใหม่ไปซึ่งก็เป็นจัมโบ้เหมือนเดิมเพราะเราชอบกินปูไข่ดองจัมโบ้มากแล้วก็เฮ้ยทำไมลมแรงลมแรงพัดเสาปิว ปูไข่ดองเหมือนเดิมครับจัมโบ้แล้วก็มีกุ้งแช่ซีอิ๊วครับรอบนี้เป็นแช่ซีอิ๊วไว้ทุกคนก็เลยแบบ แล้วคือแบบตกใจมากคือเว้ยเนี่ยคือรอบนี้แบบอยู่ๆเขามีนี่มาให้ด้วยทุกคนเป็นเป็นคือเอ่อมันคืออะไรวะไข่ดองทุกคนเราไม่เคยกินไข่ดองมาก่อนเลยแล้วคือเคยทำเว้ยแต่ว่า ไม่สำเร็จเดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตตั้งเสาก่อนทุกคนคือแบบเสามันมันเอ็นแล้วกลัวมันจะล้ม ทำคนเดียวเนาะทำคนเดียวเออ ยังโอเคนิ่งแล้วมาเริ่มต่อเลยครับเดี๋ยวเราขออนุญาตจัด สถานที่แป๊บนึง อ่า ข้าวเอาข้าวนี่ก่อนเอาไปข้างล่างเรามีน้ำด้วยทุกคนเรามีน้ำเปล่าครับน้ำเปล่าหนึ่งขวดใหญ่ๆนะครับยังไม่มีแบรนด์นะครับเข้าได้นะครับ เรียกสปอนเซอร์เลยแล้วก็มีทิชชู่นะครับทิชชู่ก็เข้าได้ <laughs> ทิชชู่ก็เข้าได้นะครับอันนี้ก็ยังไม่ไม่บอกแบรนด์นะครับ ถ้าใครแบบอยากสนใจแบบสนับสนุนอะไรเงี้ยเออแบบก็ส่งมาได้ที่ ณัฐพงศ์ contact at gmail com นะครับนี่ทุกคนแบบอันนี้แบบ เราให้เขาก่อนเลยนี่ ถ้าเรายกไปมันจะหกวะไม่หกหรอก นี่ทุกคนดูเฮ้ยเขาซีลอย่างดีทุกคนเอ้ยรอบนี้ดีกว่าเดิมอีกรอบแล้วมีแค่กล่องไว้ทุกคนคือแบบผมสั่งตั้งแต่เขาสั่งแบบเขาเริ่ม pre-order กันแบบแรกๆเลยอะแล้วนี่คือเขามาส่งที่ปากช่องรอบนี้แบบมีทั้งกล่องมีทั้งซีลนะทุกคนแบบชิบหายแล้วต้องไปหา ต้องไปหามีดนะทุกคนแป๊บนึงเดี๋ยวมา นี่นะครับก็คือทั้งหมดของเรานะครับเป็นปูไข่ดองนะทุกคนก็เรามาเริ่มกินกันเลยนะครับก็เอ่อของมันเยอะมากทุกคนขออนุญาตเอาอันนี้ยังไม่กินลงไปก่อนนะครับ ว้าว ตอนนี้เราก็มีน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มที่เขาให้มานะครับ ซึ่ง อร่อยไม่อร่อยก็อยู่กันที่น้ำจิ้มเนี่ยทุกคนตัวกินของพวกนี้นะครับ มาเริ่มเลยนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีข่าวมาคุยกันด้วยนี่ผมจดแล้วทุกคนผมจดมาด้วยว่าจะมาคุยอะไรกันวันนี้ครับอ่าเราจะมาคุยกัน เรื่องแรกของเรานะครับก็คือเรื่องของ KinnPorsche The Series ทุกคน ถ้าใครที่แบบว่าเป็นแฟนคลับของซีรีส์วายแล้วก็ได้ดูมีโอกาสได้ดูตัวอย่างของ KinnPorsche The Series ทั้งหมด แปด นาทีได้นะทุกคนคือแบบ ดีมาก เออดีจริงๆ คือแบบว่า คือเป็นซีรีส์ที่ออกมาจากมหาวิทยาลัยสักทีเว้ยคือเราอยากดูซีรีส์ที่เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วรู้สึกว่ามันควรจะหลุดออกมาจากจากวงการมหาวิทยาลัยวงการหมอวงการวิศวะได้แล้ว ซึ่งเรื่องเนี้ยมันหลุดออกมาเลยเว้ยแล้วก็เป็นเรื่องราวของมาเฟียซึ่งน่าสนใจมากแล้วมันมีความดิบความแบบดิบเหมือนปูดิบเลย <laughs> ดิบเหมือนปูไข่ดองอะไรคือแบบน่าดูมากเว้ยแล้วเราก็เป็นคนหนึ่งที่แบบ พอดูแล้วเราก็แบบที่อยากดูเลยแล้ว แต่ละคนคือแบบเขาคัดหน้าตาแบบไปเป็นนักแสดงหรือเปล่าก็ไม่รู้คือแบบแต่ละคนหล่อมาก แต่ละคนคือแบบตัวหัวกะทินั้นอย่างแบบเวกัสอโปพี่ไมค์พี่ต๋องอะไรบาสกรีนโอ้โหแต่ละคนแค่พูดชื่อก็แบบว่าหน้าตาก็นึกขึ้นมาแบบนึกภาพออกแล้วอะคือแบบหน้าหน้าดูมากคือแค่นี้ก็น่าดูแล้วทุกคน Oh my god ขออนุญาตนะครับ ถ้าใครที่แบบ ทนหิวไม่ไหวก็ไปหาอะไรมากินเป็นเพื่อนนะจ๊ะ ขออนุญาตนะครับมาแล้วครับทุกคนก็แบบ คนไกลอ่ะ ทุกคนอยู่ไกลผมอ่ะ ทุกคนก็แบบ ตุ้งเป็นอะไรที่ฟินมากเว้ย เออเริ่มชิมน้ำเลย น้ำยาน้ำดองเขาอะอืม ดีทุกคนอุ้ยคลุกกับข้าวก็ได้ เอาดีๆคลุกกับคลุกกินกับข้าวได้เลยอะผมเป็นคนที่ชอบกินแบบ น้ำแบบพวกนี้มากอย่างแบบ ถ้าแถวบ้านผมอะมันจะมีนี่เว้ยไก่ต้มน้ำปลาเว้ยซึ่งน้ำซอสมันหวานมากแล้วเราเป็นคนชอบแบบกินหวานๆอะไรอย่างนี้แล้วอะแล้วแบบแค่ได้กินนี่นึกนึกถึงเลยอะน่ากินมากทุกคนครับทานนะครับอืมไม่คาว ไม่คาวเลย ไม่คาวเลย ดีทุกคนว่าน้ำจิ้มดี น้ำจิ้มดี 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 อือแอะฮะดีเวอร์โคตรดี นี่ต่อ KinnPorsche ใช่ไหมครับคราวเนี้ยเราก็เป็นคนหนึ่งที่ตามข่าวมาได้สักพักแล้วเว้ย แล้วเราก็มีโอกาสได้ไปรู้จักกับแอดมินบ้านพอดีในบ้านของ KinnPorsche นี่แหละเขาก็เลยส่งข่าวมาให้ ซึ่งข่าวที่ส่งมาให้เราก็คือ KinnPorsche เนี่ยจะมีทั้งหมด สิบหก ตอนซึ่งแบบโอ้โหเป็นซีรีส์ทั้งหมด สิบหก ตอนนี่คือก็ดูจุกเหมือนกันนะ แต่เราไม่รู้นะครับว่าตอนละเท่าไหร่แล้วก็มีเนื้อหายังไงนะครับ เพราะว่าตอนที่เขาบอกอ่ะเป็นช่วงเดียวกับที่เขายังตามหาตัวละครหนึ่งไม่ได้ นั่นก็คือตะวัน ซึ่งเป็นตัวละครที่เขายังขาดอยู่แต่ตอนนี้ได้แล้วนะทุกคนคือทุกอย่างพร้อมแล้วเหลือแค่ถ่ายทำนะครับ ก็คือได้ตัวละครครบแล้วตะวันครบแล้วแล้วก็ทุกอย่างพร้อมแล้วแล้วเขากำลังเวิร์กช็อปกันทุกคน แต่มาอัปเดตข่าวล่าสุดไว้ก็คือเป็นที่แบบก็แอบใจหายนะเพราะว่าตัวของการถ่ายทำหรือเวิร์กช็อปอะจะต้องหยุดไปก่อนเพราะว่ามีเหตุการณ์ที่ ช่างแต่งหน้าของทีมในทีมงานของ kinnporsche the series ครับเอ่อติดเชื้อโควิดพอดีเขาก็เลยต้องทำการพักแล้วก็ให้ทุกคนไปตรวจเชื้อแล้วก็ทำการหยุดเพื่อแบบการแพร่กระจายแล้วก็กักตัวก่อนครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่แบบ เราก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นหรอกทุกคนเราเราไม่สามารถรู้ได้ว่าใครจะติดหรือไม่ติดนะทุกคนมันไม่เลือกโควิดไม่เลือกเชื้อติดทุกคนมันไม่เลือกติดคนเว้ยมันมันไม่เลือกใครว่าเป็นใครเข้าใจป่ะเออถ้าเราถ้าเราให้เขาเลือกได้เราก็คง อย่าติดซีรีส์วายเลยขอร้องเพราะว่าเราอยากดู ทุกคนเลยตอนนี้คือแบบอยากดูอยากดูซีรีส์วายมาก แต่ไม่ว่าตอนนี้ไม่มีอะไรดูนะ ปัจจุบันที่คลิป on อยู่อ่ะคือวันที่สี่เอ้ยวันที่ห้าพฤษภาคมทุกคนเดือนอาทิตย์เนี้ยมีซีรีส์ดูประมาณสิบเรื่อง หนึ่งในหนึ่งอาทิตย์คือมีดูตั้งแต่จันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์วันเสาร์กับวันวันเสาร์นี่มีสามเรื่อง วันพฤหัสมีสองเรื่องวันศุกร์ วันศุกร์ก็มีอีกสามเรื่อง มีทุกวันทุกคนแบบไม่ต้องกลัวเลยครับ โอ้ยน้ำลายไหลพูดไปน้ำลายแตกไปเราจะมาลองนี่ทุกคนต่อไปอันนี้คือกุ้งนะทุกคนดูกุ้งตัวใหญ่อยู่นะเนี่ยใหญ่ใหญ่ดีๆ ทั้งหมดนี่นะครับประมาณสี่ร้อยเก้าสิบบาทครับ ไม่ใช่ ไม่ไม่ห้าร้อยสิบบาทห้าร้อยสิบบาททุกคนประมาณนี้ครับสองอย่างห้าร้อยสิบบาท กุ้งตัวใหญ่นะเนี่ย แล้วก็ทำนี้ทุกคนก็ราด ราดนี้เลย อืมแล้วคลุกคลุกคลุกกันหนึ่งทุกคน ทานนะครับ อืม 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 ดี อืมกุ้งดีมาก แหมขยันแจ้งตลอดเลยเนาะเพราะจริงๆ อืมดีทุกคนดูดิ น้ำจิ้มเอ้ยเขาเรียกว่าน้ำซอสน้ำน้ำน้ำดองซีอิ๊วอ่ะ เดี๋ยวได้ยังอร่อยเลย หวาน แล้วแบบโอ้ยดี ฮะตรงไหนแล้วเมื่อกี้เรื่องคินพอใช่ไหมก็นั่นแหละครับตามที่แจ้งไปก็คือ มันต้องเว้นไว้ก่อนทุกคน หลายๆเรื่องก็คงจะต้องพักไว้ก่อนเพราะว่าช่วงนี้คือช่วงที่โควิดหนักจริงโควิดรอบสามนี่คือหนักหนักทุกรอบแล้วทุกคนทุกครั้งที่มันมาใหม่มันก็จะหนักขึ้นเพราะว่า เชื้อโรคมันก็มีการพัฒนาของมันเองไม่อยากให้มันพัฒนาเลยไม่อยากให้เชื้อโรคดีขึ้นเลยดีขึ้นที่นี่คือมันร้ายแรงขึ้นเว้ยคือเราจะรักษายากขึ้นนะครับตอนนี้ก็มีปัญหากันแบบเยอะมากเพราะว่าตัวคลัสเตอร์เองก็แบบว่าอ่ะนะก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าเขาเป็นใครเขาเอาอะไรมานะครับแล้วก็แพร่เชื้อไปยังวงของดาราซึ่งดาราเองเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นงานที่ต้องพบปะผู้คนซะส่วนมากส่วนมากเลยแหละส่วนมากคือเขาอยู่กับผู้คนอ่ะอยู่กับช่างแต่งหน้าอยู่กับคนในกองอยู่กับโอ้เยอะแยะเลยอ่ะ แบบเลือกได้คือแบบอย่าเลือกเป็นแบบในดาราเลยเพราะว่ามันเขาเจอคนเยอะจริงๆไงครับ อืมน่ากลัวครับ แต่เราก็ต้องมาเอาใจช่วยนะครับว่า เอ่อ มันจะผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ไงเพราะว่ามีซีรีส์วายอีกที่จ่อคิวรอแบบรอถ่ายทำอ่ะคือเยอะมากทุกคนเยอะแบบ ดูจะกระจบหรือเปล่าวันนี้ครับอ่ะเรื่องนี้ผ่านไปแล้วครับเรื่องต่อไปครับเรื่องต่อไปขออนุญาตอ่านเขาไปก่อนเรื่องอ๋อเรื่องต่อไปครับผมจะมาป้ายยาซีรีส์วายเรื่องหนึ่งให้ทุกคนได้ดูครับเป็นซีรีส์ที่กำลัง on air อยู่ตอนนี้ครับทางช่อง เอ เอส Play นะครับ เรียกได้ว่าถ้าใครดูซีรีส์เรื่องนี้นะครับคุณจะได้ดูซีรีส์คุณจะได้ดูนักแสดงวายถึงเจ็ดคู่เลยทุกคนเจ็ดคู่บวกเลยนะไม่ใช่แค่หนึ่ง เจ็ดคู่แสดงว่าตั้งสิบสี่คนใช่ไหมแต่มีบางคู่มีถึงสามคนเว้ยอ่ะงงปะเออเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคนเจ็ดวันที่มีความรักที่แตกต่างกัน งงปะไม่งงใช่ไหมเพราะว่าแน่นอนแหละเราเราคงทุกคนเคยแบบดูใน Facebook ไหมครับใครที่แบบชอบแชร์ว่าวันจันทร์เป็นยังไงวันพุธเป็นคนยังไงพฤหัสเป็นคนยังไงเนี่ยครับนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เขาเอาเรื่องราวของคนเจ็ดคนซึ่งมีความเฉพาะของแต่ละวันอ่ะมาถ่ายทอดว่าคนแบบนี้เป็นคนยังไงแล้วไปเจอกับคนยังไงแล้วเขาจะมีทัศนคติยังไงอะไรวะเนี่ยครับ ซึ่งตัวละครเนี่ยแต่ละตัวครับดีมากทุกคนคือผมเองก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับที่ติดตามมาตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนหกครับตอนนี้ที่แบบคลิปออนนะครับก็คือเพิ่งตอนที่ออกไปเมื่อวานนะครับก็คือวันอังคารเมื่อวานนั่นเองนะครับวันนี้วันพุธนะครับ ดีมากทุกคนเป็นคู่ของคู่ของใครอ่ะคู่ของ คู่ของคู่ของกังกับกรก็คือคู่ของมันกับพี่ทีมซึ่งดีมากพี่ทีมแบบดีไม่ดีไม่ไหว เล่นดีมากเว้ยทุกคนแล้วแบบ อยากพูดอัพเปิดเปิดไว้แล้วกันว่าผู้กำกับของเรื่องนี้นะครับเขาได้มาเชิญเชิญเราไปเวิร์กช็อปแล้วนะครับเย้เราจะได้เล่นซีรีส์แล้วทุกคนหลังจากที่เรา cast ซีรีส์มาตั้งนมนานครับเราก็เพิ่งรู้ว่าเอ๊ะถ้าเราทำเราตอนนี้มีคนมาเข้ามาหาเราแล้วนะครับก็ดีใจนะครับเป็นโอกาสที่ดีนะครับไว้เวิร์กช็อปคงคงจะได้เล่นซีรีส์ในอนาคตนะครับรอให้ คุยมันซาแล้วก็ให้ทุกอย่างมันดีขึ้นมาก่อนนะครับ ก็ดีไปนะครับนั่นแหละครับซีรีส์เรื่องนี้นะครับที่ผมป้ายเมื่อกี้นะครับชื่อว่า Ydestiny นะคุณ เป็นหรือเป็นที่พรหมลิขิตนะครับ on air ทางช่อง เอ เอส Play นะครับตอนสี่ทุ่มนะครับ ดีมากทุกคนตอนนี้ อี พี ที่หกแล้วมีทั้งหมดสิบห้าตอนนะครับผมถามพี่ชินไปแล้วพี่ชินบอกว่ามีทั้งหมดสิบห้าตอนนะครับแล้วเขาก็แบบฝากติดตามด้วยว่าแต่ละคนก็แบบ แซ่บซวงแบบแตกต่างกันแบบมากๆมากๆมากแบบคือแต่ละคนแต่ละสไตล์หมดเลยทุกคนคือแบบดีจริงๆแล้วแบบบทแซ่บมากบทแบบดีมากทุกคนแบบต้องดูจริง เอามากินปูกันเถอะผมมองปูมาตั้งนานแล้วทุกคน เอ่อตอนนี้เราภาวนาอยู่คือไม่ให้เก้าอี้ตกเลย ชึบ โอ้ โอ้โห อือหือ อย่าแปะนะ โอ้โห โอ้โหเอาไหนก่อนซ้ายขวาซ้ายขวาเอาขวานะโอเคไว้เพื่อไว้กินวันหลังด้วยทุกคน แบบเก็บไว้นะครับนี่ทุกคนดูอุ้ยผมจะทำไม่เอาขอโทษนะครับนี่ทุกคน อ้าหยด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  อื ที่การกินของเราก็เหมือนเดิมครับ เราต้องกินแบบ เรียบร้อยเรียบร้อยเลยนะครับเราไม่ใช่แบบปุ่มมามก็นี่ราด ครับนี่ให้ทุกคนเห็นไหม อืม อืม แทบดิ้นได้ โอ้โห ของนี้ทุกคนต้องดูดให้หมดทุกซอกทุกมุมเว้ยคือผมเป็นคนที่กินปูอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าตัวเองกินเก่งหรือเปล่านะแต่กินเมื่อไหร่อ่ะ ปูไม่เหลือเนื้อไม่เหลือเนื้อเอาดีไม่เหลือเนื้อนี่ทุกคนเราก็จิ้ม จิ้มน้ำซอสใช่ไหมแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มไปทุกคน แล้วก็จัดการเลย อืม ไม่คาวเลยเนื้อดีมากทุกคนเนื้อมีความแบบนุ่มแล้วก็หวานแบบดีอ่ะอะไรดี อ่า เรื่องอะไรต่ออ่ะ ถ้าใครอยากจะฟังเรื่องอะไรอยากจะพูดเรื่องอะไรก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับแล้วก็มานั่งคุยกันนะครับสำหรับรายการ <laughs> ชื่อว่าอะไรวะ รายการกินข่าวเล่าเรื่องเออกินข่าวเล่าเรื่องของเรานะครับกับช่อง nutder นะครับตอนนี้ก็ถ้าเกิดว่าพูดจาอะไรไปแบบ ที่จะขัดเนี่ยก็เพิ่งทำนะทุกคนเพิ่งทำจริงๆถ้ามีอะไรอยากให้ปรับก็บอกมาได้นะครับยินดีปรับปรุงนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองแน่นอนนะครับถ้ามันไม่ดีผมจะปรับปรุงแต่ถ้าแต่ถ้าคุณเดี๋ยวจะด่าผมเล่นเนี่ยผมด่าคืนนะครับบอกไว้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวไว้ข้างหน้าจะแบบมานั่งกินเล่นๆแล้วก็นั่งคุยกันแบบสัพเพเหระอะไรเรื่องอะไรก็ว่ากันไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับสปอนเซอร์น้ำกับสปอนเซอร์ทิชชู่เข้าได้นะครับ <laughs> บ๊ายบายครับทุกคน เจอกันจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับผมบ๊ายบาย บ๊ายบาย โย